ครับขออนุโมทนาบุญด้วยครับ
ครับ แป้ง ร้อนๆเลยนะครับ <laughs>
สำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีโชคดี
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านจิ๊กโก๋สเปนนะครับ พิกัดตลาดวัดชัยฉิมพลีนะครับเป็นตลาดเช้านะครับ นี่เราจะมาแนะนำร้านนะครับ อ่าแนะนำอาชีพที่น่าสนใจนะครับอีกอาชีพหนึ่งนะครับ โอ้นี่กำลังทอดเลยนะครับผม
นะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ก็มีผู้มีจิตศรัทธานะครับและมีใจเป็นบุญกุศลก็ได้มาร่วมทำบุญทอดกฐินกับทางวัดชัยฉิมพลีของเราขออนุโมทนาบุญด้วยครับ
นี่ครับ
ยี่สิบบาทสามสิบบาทจ้า
น่ากินมากเลยนะ มีราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ยี่สิบบาทสามสิบบาทครับผมขั้นต่ำยี่สิบจ้า
ครับยี่สิบสามสิบนะครับ
จ้า
แล้วแต่ลูกค้าสั่งได้นะ แล้วก็มีน้ำจิ้มด้วยนะฮะ
จ้ามีนม
มีอะไรบ้างครับวันนี้
นมสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ช็อกโกแลตสังขยาครับผม
โอ้
เลือกได้ครับ
เลือกได้เลยนะหลายอย่างเลย นี่ครับ มีเครื่องทำด้วยนะฮะ
เครื่องทำจิ๊กโก๋สเปน
ครับผม เครื่องนี้ซื้อมาไหนครับ
เจ้าของสูตรเขานะครับ
เจ้าของสูตรนะฮะอันนี้เป็นแฟรนไชส์เหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้
วัดแฟนชาเลยจ้า
ครับ แฟรนไชส์นี่ซื้อมาแพงไหมครับ
ก็แพงอยู่จ้ะ
หนึ่งหมื่นบาทเหรอครับ
เป็นหมื่นอ่ะเครื่องมันหมื่นห้าแล้ว
อ่าเฉพาะเครื่องนี้หมื่นห้า โอ้โห เครื่องหมื่นห้านะครับ แสดงว่าแฟรนไชส์นี่ก็ไม่ใช่หมื่นห้าเลยครับ
แพงนะครับ
ไม่ใช่นะฮะ แฟนแฟรนไชส์นี่ชื่อแฟรนไชส์อะไรครับ
แล้วเขา มันซื้อสูตรเขามา
ซื้อสูตรเข้ามา
จ้ะ
โอ้ครับผม
ซื้อทายาทมา
ครับ เขาก็จะมีเครื่องใช่ไหมฮะ มีเครื่องให้มีแป้งให้เลยอะไรประมาณนี้ครับ
จ้ามีเครื่องให้ครับผม
ครับ
มีเครื่องให้ครับมีสูตรนะครับ
ครับ มีเครื่องให้มีสูตรให้นะฮะ เบอร์เบอร์ที่หน้าร้านเลยใช่ไหมฮะ ถ้าถ้าถ้าใครอยากได้แฟรนไชส์ครับ เป็นเบอร์อะไรครับพอจำได้ไหม
เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แปดสองห้า
แปดสองห้า
เจ็ดศูนย์ห้าแปดจ้ะ
เจ็ดศูนย์ห้าแปดโอ้ใครที่จะเอาอ่าใครที่จะ อยากได้แฟรนไชส์เนาะครับสามารถโทรติดต่อได้นะครับ
ไว้ได้
ครับ เราอยู่นี่ขายกี่วันครับ
ขายทุกวันอยู่นี่ครับผม
ขายทุกวันเลยนะครับ
เช้าครับผม
ครับเฉพาะช่วงเช้า
จ้ะ
ช่วงเย็นไม่ขาย
ช่วงเย็นลงตลาดนัด
โอ้ครับผม ขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ครับผมประมาณหกโมงครับผมตอนเช้าหกโมง
หกโมงถึงสิบโมงเช้าครับผมขายทุกวันเลยนะ พวกแป้งพวกอะไรก็จะมาทำที่หน้าร้านเลยนะครับ สดๆใหม่ๆเลยครับ
ของใหม่ๆเลยครับ
ครับ แป้งนี่ต้องต้องไปรับเขาใช่ไหมครับพี่
แป้ง ซื้อซื้อมาจากร้านแล้วก็ผสมเอานะครับ
อ๋อเป็นสูตรของเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อครับผม
ก็มีผู้มีจิตศรัทธา และมีใจเป็นบุญกุศลนะครับก็ได้มาร่วมบุญทอดกฐินสามัคคีกับทางวัดชัยฉิมพลีของเรานะครับก็ขอให้ท่านโชคดีมีลาภและสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
ร้อนจ้า
เอาไทยอย่ามุงนะครับ เอาผู้ที่ดูแลเป็นนะครับ อย่างคุณกระต่ายนี่สุดยอด คุณกระต่ายเป็นผู้ชีพอยู่
แต่ละวันนี่ใช้แป้งวันวันละกี่โลครับ
ถ้าเสาร์อาทิตย์ได้นะครับ
ครับ
ถ้าเสาร์อาทิตย์ได้วันละสิบโลนะครับได้
สิบโลเลยนะฮะ โอ้โห
เสาร์อาทิตย์พรุ่งนี้คนเยอะ
ครับ ช่วงเสาร์อาทิตย์คนเยอะนะครับที่นี่นะ เป็นสิบ
ถ้าวันธรรมดาก็ได้ประมาณห้าหกโลนะครับ
ครับโอ้โหก็เยอะอยู่นะครับนี่ ขายดีนะฮะ
เสาร์อาทิตย์ขายดีนะครับ
ครับเสาร์อาทิตย์ขายดี
ยิ่งวันอาทิตย์ไม่ทันเลยนะครับ
ครับ วันอาทิตย์วันที่ทอดไม่ทันเลยนะ
รู้ว่าอัศวินจะกินใจแล้ว
<laughs>
ขาตอนขายก็เทียน
ท่านผู้ว่าได้กินแล้ว
อันนี้พี่รับออกออกหน้างานด้วยเหรอครับอืม ก็เบอร์เบอร์ที่ให้ไปใช่ไหมฮะ ครับผม ใครที่รับออกอ่าพี่เขารับออกหน้างานด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็โทรมาหาได้นะฮะ
ยี่สิบบาทสามสิบบาทจ้า นมแบบเอาอะไรจ๊ะ สามหนาไหม
ก็เคยมาซื้อทานบ่อยนะครับร้านนี้นะครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับ
จ้า
รับรับประกันครับร้านนี้ นี่นะแป้งก็จะปั้นสดๆหน้าร้านเลยนะ ขายมากี่ปีแล้วครับพี่ที่นี่
ประมาณ เจ็ดแปดปีได้แล้วครับ
เจ็ดแปดปีโอ้เจ็ดแปดปีแล้วนะครับโอ้ ปกติจะเห็นปาท่องโก๋ธรรมดานะ โอ้อันนี้เป็นส่วนผสมนะครับ ส่วนผสม เอาส่วนผสมไปต้มก่อนนะครับเป็นน้ำนะครับแล้วก็เอามาใส่นะครับ ตีแป้งนะครับ
ดูให้หน่อย
ตอนนี้ก็ มีผู้มีจิตศรัทธานะครับก็ได้มาร่วมบุญ ทอดกฐินสามัคคีกับทางวัดชัยฉิมพลีของเรานะครับ
อืม ใส่แป้งเข้าไปนะครับ
ก็ขอให้ท่านโชคดีมีลาภและให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับ
เป็นเครื่องอัดนะครับตรงนี้
แป้งก็ร้อนนะครับ
ครับขออนุโมทนาบุญด้วยครับ
ครับ แป้ง ร้อนๆเลยนะครับ <laughs> แป้งแป้งก็ผสมง่ายนะครับแป้งเนี่ย
แป้งก็ต้มน้ำแล้วก็ใส่เนยนะครับ
นะครับสำหรับตอนนี้ก็มีผู้มีจิตศรัทธานะครับและมีใจเป็นบุญกุศล
ครับโอ้ต้มน้ำแล้วใส่เนยนะ
ก็ได้มาร่วม เป็นกรรมการทอดกฐินสามัคคีกับทางวัดชัยฉิมพลีของเรา นะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับขอให้ท่านโชคดีมีลาภและให้สุขภาพ
แต่ว่าไปก็ใหม่สดทุกวันนะครับ
ครับใหม่สดทุกวันครับ
ตอนนี้คนไม่ค่อยเยอะ
ครับวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ
ใช่ครับพรุ่งนี้เยอะมากเลย
ครับแต่ว่าที่นี่คนเยอะมากนะครับที่นี่ ของของขายเยอะครับ ตลาดมีทุกวันครับ
แม่ค้าก็เยอะ
ครับ
พรุ่งนี้
ค่าเช่าที่แพงครับเนี่ย
ไม่แพงจ้า
ล็อกล็อกนี้เท่าไหร่ฮะ
ล็อกนี้ห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบบาทโอ้ไม่แพงนะครับ
ไม่แพง
ถ้าใครจะมาขายก็ มาเลยมาติดมาติดต่อที่วัดเหรอฮะหรือว่าไงฮะ
ติดต่อกรรมการวัด
ติดต่อกรรมการวัดนะฮะ หรือว่ามาถามพ่อค้าแม่ค้าก็ได้เนาะถ้าใครมาขายของที่นี่
ยี่สิบบาทสามสิบบาทจ้า
ครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยครับ
เงียบเงียบ
ร้านจ้าทอดใหม่ๆจ้า
ขอบคุณมากนะคะ
ไอ้ไส้ปลาท่องโก๋ครับเปื่อยๆเลยนะครับอาม่า ได้เลย ไส้ก็เปื่อย เนี่ยครับครับไส้เปื่อยมากเลยอาม่า
เออ
ต้ม
เป็น
ได้ครับ
ใส่น้ำนะครับน้ำน้ำต้มผสมเนยนะครับ
ไปหกสิบบาท มันมีหกสิบแปดสิบร้อย
ก็ใส่พวกน้ำตาลครับ
ครับผม
เดี๋ยวนะครับเมื่อกี้ก็ใส่ด้านนู้นเนาะ
ได้
ก็ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ